สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่ม กรรชัยยอมรับเตือนสติมดดำหลังเจอแต่คนใกล้ตัว ลั่นหน้าแข็งแรงอยู่แล้ว จากกรณีที่ได้มีการเปิดรายชื่อผู้วิเศษคนก่อนไปแล้ว อย่างหมอบี แต่เบื้องหลังกลายเป็นหลอกเงินประชาชน ซึ่งแจ้งเกิดมาจากมดดำคชาภา ล่าสุดหนุ่ม กรรชัย ได้ออกมายอมรับว่าได้มีการเตือนมดดำในเรื่องนี้ จากกรณีเคสหมอบีแล้วว่า จะบอกว่าไม่พูดเลยก็คงจะโกหก มีพูดแหละ เรื่องๆ หนึ่งที่เราไม่สามารถพูดได้คือเรื่องความเชื่อ มันเป็นสิ่งที่แล้วแต่บุคคลจะคิด เขาจะอ่านของเขาได้เอง เราไม่สามารถไปห้ามใครไม่ให้เชื่ออะไรได้ มันเป็นเรื่องปกติที่คนจะเชื่อ คนนั้นบอกอย่าไปเชื่อ เขาก็คงจะไม่ฟัง มดดำเองก็เหมือนกัน เขาก็มีสิทธิ์จะเชื่อของเขา ผมเชื่อว่ามดดำเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางความคิดสูง เขาต้องรู้ได้ว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้ว อย่างเช่นเรื่องหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ ตอนที่หมอบีถูกจับไป มดดำออกมาพูดถึงเขาในรายการ ผมก็ส่งข้อความไปบอกว่าไม่ต้องพูดถึงเขาอีกแล้ว เพราะสิ่งที่มดดำพูดออกไป มันกลับมาทำร้ายมดดำเอง มดดำไม่เฟลหรอก หน้าเขาแข็งแรงมาก เขาไม่นอยหรอก เพราะเขาเป็นคนชัดเจนว่า เขารักคนนี้เขาก็รัก เขาไม่ชอบใครก็คือไม่ชอบ ฉะนั้นเขารับสภาพได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ